ค่ะก็ผลคำวินิจฉัยออกมาแล้วนะคะดิฉันก็ขอน้อมรับนะคะคำพิจารณาของศาลนะคะแล้วก็ต่อจากนี้ก็จะมีได้หยุปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหมคะประมาณระยะเวลาน่าจะไม่น่าใจเหมือนกันแต่ว่ามีเวลาประมาณสิบห้าวันที่จะชี้แจงนะคะก็ดิฉันเองก็จะทำให้เต็มที่นะคะในการที่จะบอกความตั้งใจ ที่แท้จริงอะนะคะว่าเรื่องของคลิปเสียงที่หลุดออกมาว่าความตั้งใจเจตนาจริงๆเกินร้อยเปอร์เซ็นเนี่ยว่าดิฉันตั้งใจทําเพื่อประเทศชาติเพื่อรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของเราเพื่อรักษาไว้ซึ่งชีวิตของกองทัพของทหารทุกๆคนเพื่อสันติภาพนะคะที่จะเกิดขึ้นในประเทศของเรานะคะดิฉันมั่นใจในสิ่งนี้มากๆแต่วิธีการที่ดิฉันทําเนี่ยอาจจะ ถูกใจและไม่ถูกใจใครหลายๆคนนะนะคะก็แต่ยังไงก็ตามเนี่ยที่ฉันก็พยายามจะพิสูจน์เรื่องนี้ให้ได้นะคะว่ามันเป็นความตั้งใจเป็นความพยายาม<ำ>เกินเกินหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นอนะนะคะที่ที่จะทำเพื่อประเทศชาติจริงๆเจตนาไม่มีอยากได้อะไรของตัวเองเลยนะคะแล้วก็ เดียวว่าทายังไงที่จะไม่ให้เกิดความวุ่นวายทํายังไงที่จะไม่ต้องสู้รบกันทหารไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อนะคะเพราะที่ฉันเองก็คงรับไม่ได้ถ้าเออพูดอะไรกับทางผู้นําและทําให้เกิดผลเสียเ,เกิดการทะเลาะหรือเกิดการโกรธเคืองนะคะอันนั้นก็เป็นความตั้งใจจริงๆถ้าถ้าลองฟังดูจริงๆก็จะเข้าใจว่าไม่ได้ไม่ได้มีเจตนาร้าย อะไรนะคะเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็สิ่งที่ตั้งใจแล้วก็จะใช้เวลาเออ่ที่สามารถชี้แจงได้เนี่ยชี้แจงให้ได้อย่างครบถ้วนนะคะก็ต้องเอขอขอบคุณน,นะคะทุกๆท่านที่ส่งกําลังใจนะคะแล้วก็ต้องขอเอตั้งแต่มเมื่อคืนมาเนี่ยนะคะก็มีคนส่งกําลังใจมา แบบอย่างไม่ขาดสายนะคะนี่ต้องขอขอบคุณมากๆแล้วก็ต้องขอโทษนะคะพี่น้องคนไทยทุกคนที่รู้สึกไม่สบายใจกับเรื่องนี้หรือรู้สึกกรธเคืองนะคะดิฉันเองขอ,อยืนยันอีกครั้งว่าตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติจริงๆงนะคะก็ต้องขอโทษในวิธีการถ้าไม่ไม,ไม่ไม่ถูกใจ ใครหลายคนนะคะก็แน่นอนว่าหลังจากนี้ค่ะช่วงเวลาที่หยุดปฏิบัติหน้าที่นะคะดิฉันเองก็ยังทําเพื่อประเทศชาติได้ต่อไปค่ะในฐานะคนไทยคนหนึ่งแน่นอนนะคะแล้วก็ยินดีนะคะยังมีแรงกายแรงใจเต็มครบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นนะคะพร้อมที่จะทางานต่อนะคะไม่ว่าอยู่ในตําแหน่งไหนก็ตามอยู่ในฐานะไหนก็ตามก็ยังเป็นคนไทยคนหนึ่งเหมือนเบิมนะคะแล้วก็พร้อมทําเพื่อประเทศชาติเต็มที่ทุกนาทีค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกท่านอีกครั้งค่ะขอบคุณค่ะ